สวัสดีค่ะ หลังจากได้ระเบียงเย็นใจกลับมาในสภาพสวยงามแล้วเนาะ โอ้ย ดีใจ ได้เปิดประตูหม่องนี้แล้ว <laughs> ได้เปิดประตูหม่องนี้รับอากาศตอนเช้าแล้วค่ะ และก็มื้อนี้ก็จะมีงานเคลียร์สวนน้อยร้อยพันไม้ รอช่างค่ะ ช่างว่ามามื้อนี้บ่ได้เด้อค่ะ ว่าสิมาเก็บงานให้ สิมามื้ออื่นนะคะ ก่อนอื่นก็จะขอไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ดูแลลุง อาบน้ำอาบท่า แล้วเอาเพิ่นออกมานั่งเล่นอยู่ทางนอกนะคะ นี่ค่ะ เมื่อคืนนะคะ ก็ได้ทำความสะอาดห้องนี้ แล้วก็ย้ายโซฟามาตั้งไว้จุดนี้นะคะ แล้วก็จัดมุมหม่องนี้ไว้ถ้านอนเบิ่งทีวีค่ะ บ่ได้เบิ่งหนังทีวีมาประมาณ 3 เดือนเศษ <laughs> จัดนี่ บาดนี้พรมเพิ่นพับไว้นะคะ เพิ่นดุ้งขึ้น ก็เลยเอาหมอนมาทับไว้ เอาหมอนมาทับไว้นะคะ ตุ๊กตา ครูทิพย์ ผู้ใดติดตามครูทิพย์ก็สิฮู้ว่าเป็นคนมักเนาะค่ะ แต่น้อยๆ บ่เคยมี พอเป็นแม่คนลูกเขาซื้อมาหลายๆ เขาเล่นไปแล้วเขาก็บ่ใส่ใจสนใจเนาะค่ะ เขาก็ฮู้ว่าแม่มัก เขาก็ซื้อมา แม่ก็เป็นฝ่ายหามุมวางมุมสะสมนะคะ ก็เลยคิดว่ามื้อนี้ยามเบรกเมื่อย ก็จะได้มานั่งในนี้ สิได้ยินเสียงเอียดๆ อาดๆ ของพื้นนี่อีกคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าคลิปเก่าๆ ครูทิพย์เคยบอกว่าช่างเพิ่นปูบ่ถูกปานใดเนาะค่ะ เพิ่นเอาต่อเชื่อมกันเลย เพิ่นบ่สับวางนะคะ พอหม่องบ่พอเพิ่นก็ตัดมา ตัดมาชนกันเลยนะคะ เวลาย่างมันก็เลย นี่ค่ะ นี่ เพิ่นเอามาชนกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะถูอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าเช็ดถูนี่ค่ะ ยังวางน้ำยาไว้อยู่ <laughs> เช็ดถูแล้วขี้ฝุ่นหลายค่ะ ถูแล้วถูอีกนะคะ ก็จะถูซ้ำอีก เพราะว่าลามิเนตครูทิพย์ใส่น้ำยาตัวนี้ล่ะค่ะ ในการถูนะคะ อุปกรณ์ในนี่ก็บ่มีมากมาย สำคัญก็คือมีทีวีล่ะค่ะ แอร์ครูทิพย์ก็บ่ค่อยได้เปิดดอกค่ะ นอกจากเวลาลูกเต้าเพิ่นมา เขามานั่งเบิ่งนำนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ลูกชาย เพิ่นก็มีห้องเพิ่น ห้องเพิ่นก็มีทีวีเบิ่งอยู่ เพิ่นก็บ่ค่อยได้เข้ามาร่วมเบิ่งทีวีกับครูทิพย์ปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เพิ่งปรับปรุงห้องนี้แล้วเมื่อคืนเนาะค่ะ และก็ด้านนอกค่ะ กระจกก็ยังหม่นยังหมอง ต้องเช็ดต้องขัดค่ะ แต่บ่แม่นมื้อนี้ <laughs> เป็นแผนระยะยาว ขอบพระคุณมากๆ นะคะ มีความสุขเช้าวันเสาร์ มีความสุขวันหยุดนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ